วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Top 5 ไพ่ทาโร่สายเตือนภัยกันนะคะ ไพ่กลุ่มนี้ไม่ใช่ไพ่ที่บอกว่าจบแล้วพังแน่นะ แต่เป็นเหมือนไฟเหลืองไฟแดงที่ไพ่เตือนให้เราระวังปรับตัวและรีบแก้ก่อนที่เรื่องจะลุกลาม ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยค่ะว่า 5 ใบนี้มีอะไรกันบ้าง เราเริ่มกันที่อันดับที่ 5 Nine of Swords หรือไพ่9ดาบ ไพ่ใบนี้ขึ้นเมื่อไหร่นะ ให้เช็คใจตัวเองก่อนเลยค่ะ มันสะท้อนช่วงที่เรากังวลหนัก คิดวนนอนไม่หลับ หรือว่ากลัวอะไรบางอย่างจนเกินจริง คำเตือนของไพ่ใบนี้ก็คือให้ระวังความคิดลบจะทำร้ายตัวเราเอง มาต่อกันที่ใบที่ 4 นะคะ Five of Pentacles ไพ่ใบนี้คือสัญญาณของช่วงขาดแคลนโดดเดี่ยว อาจเป็นเรื่องเงินงานสุขภาพ หรือความรู้สึกว่าไม่มีใครอยู่ข้างๆเรา คำเตือนของไพ่ใบนี้ก็คืออย่าปล่อยให้ตัวเองจมกับวิกฤตอยู่คนเดียว และอันดับที่ 3 นะคะ Ten of Swords ไพ่สายจบจริง เจ็บจริง แต่จบเพื่อเริ่มใหม่นะคะ มันสื่อถึงจุดต่ำสุด การพังทลายบางอย่างแบบสุดทาง เช่นความสัมพันธ์ งาน หรือความหวังบางเรื่อง คำเตือนของไพ่ก็คือ สิ่งเดิมมันไปต่อไม่ไหวแล้ว ต้องยอมรับความจริงค่ะ อันดับที่ 2 The Devil หรือไพ่ปีศาจ ไพ่ใบนี้เตือนเรื่องพันธนาการที่มองไม่เห็น เช่น ความสัมพันธ์เป็นพิเศษ การเสพติด ความหลง ความยึดติด หรือการโดนครอบงำ คำเตือนของไพ่นะคะ คือระวังสิ่งที่ดูหวานๆในตอนแรก แต่ดูดพลังเราทีหลังค่ะ และสุดท้ายอันดับหนึ่งของไพ่เตือนภัยคือไพ่ The Tower ตัวท็อปเลยค่ะของไพ่เตือนภัย หมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ความจริงแตกดังปั้ง หรือโครงสร้างชีวิตบางอย่างพังลง คำเตือนก็คือสิ่งที่ไม่มั่นคงจะถล่มเพื่อให้เราเห็นความจริงค่ะ ทางรับมือกับไพ่ใบนี้นะคะ คืออย่าฝืนต้านสิ่งที่จะต้องเปลี่ยน ตั้งหลักกับความจริงที่โผล่มา แล้วก็มองว่าหลังจากพังเรามีพื้นที่สร้างใหม่ให้แข็งแรงกว่าเดิมค่ะ และนี่คือ Top 5 ไพ่เตือนภัยนะคะจำไว้ว่าการเจอไพ่เตือนภัยไม่ได้แปลว่าเราโชคร้าย แต่มันคือสัญญาณให้เราตื่นและเลือกทางที่ดีขึ้นได้ทันเวลาค่ะ